สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เมืองเฟือง สปป.ลาวค่ะ เมืองเฟืองนะคะ เป็นเมืองเล็กที่อยู่ทางเหนือของเวียงจันทน์ค่ะ เป็นที่ที่มีเขาหินปูนโผล่ขึ้นมากลางท้องไร่ท้องนาค่ะ มีลักษณะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ แต่ที่มีความพิเศษก็คือเป็นแผ่นบางๆ ซ้อนกันอยู่หลายๆชั้นนะคะ แล้วก็จะรายล้อมไปด้วยสายน้ำ แล้วก็ทุ่งนาค่ะ ด้วยธรรมชาติของเมืองแห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของเทือกเขาน้อยใหญ่รายล้อมนะคะ และกระจัดกระจายเคียงคู่กับพื้นที่เกษตรกรรมนะคะ เป็นทัศนียภาพที่บอกได้ว่าตื่นตาตื่นใจ และอีกทั้งนะคะยังมีรีสอร์ทอันเป็นเอกลักษณ์ที่มีจุดเด่นอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำตงนะคะ มีวิวสวยๆทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก แถมที่พักรีสอร์ทราคาถูกและก็วิวสวยสุดๆเลยค่ะ ขอบอกกันนะคะว่าการเดินทางมาลาวครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ของเราแล้วนะคะ แต่ทุกครั้งที่เราเดินทางเนี่ยเราจะมีความสุขเหมือนกับเรามาเยี่ยมญาติ เราได้มาสัมผัสกับธรรมชาติอันงดงาม พร้อมทั้งวิถีของชาวลาวที่เรียบง่าย ซึ่งทำให้เราเนี่ยต้องเดินทางมาที่นี่อีกครั้งค่ะ เมืองเฟือง สปป.ลาว
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ สถานีเดินรถนครชัยแอร์นะคะ ก็จุดหมายปลายทางของ พรุ่งนี้เช้า ก็คือที่จังหวัดหนองคายนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ข้ามแดนกันที่นั่น
เราเริ่มต้นออกเดินทางจากนครชัยแอร์นะคะ มุ่งหน้าสู่ด่านพรมแดนหนองคายค่ะ สำหรับค่าตั๋วรถทัวร์ในครั้งนี้ก็ 601 บาทค่ะ
เอาลงเขาเกินไปวางไว้ก็ได้ เด็ดเตาแก๊สก็ ยกครบบ่ล่ะ ไอ้ชัวร์เด้อ
จะพูดได้แหละเอาลง มันมีคนเอาลงมาวางไว้ข้างกระเป๋าผม
นี่ก็6 โมงเช้านะคะ นี่เราก็อยู่ที่ ด่านพรมแดน หนองคายนะคะ พร้อมที่จะ ข้ามแดนไปฝั่งลาวแล้วค่ะ
โอ้หนาวเด้ มีรถติดสูงเด้อตลาดเช้าเด้อ
และการที่จะเดินทางข้ามแม่น้ำโขงนะคะ เราจะต้องขึ้นรถจากด่านตม.ไทยค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ตกอยู่ที่คนละ 35 บาทค่ะ ในการเดินทางข้ามแม่น้ำโขงเพื่อที่จะข้ามฝั่งไปสู่เมืองเวียงจันทน์นครหลวงของสปป.ลาวเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจตลอดได้ทุกครั้งเลยล่ะค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับ อยู่หน้าด่าน เรากำลังจะเข้าไปเที่ยวที่ตัวเมืองเวียงจันทน์เป้าหมายแรกของเราก็คือ วัดพระธาตุหลวง นะครับ ไป ไหว้พระ สิ่ง มงคลเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อน แล้วก็จะเป็นการท่องเที่ยวในเมืองลาวต่อไป ซึ่งทริปนี้นะครับ เราจะไปกันที่ เมืองเฟือง ไปนอนที่เมืองเฟืองที่อ่างน้ำตงเป็นคืนแรก แล้วก็คืนที่2ที่3เราจะไปนอนที่วังเวียงครับ
สำหรับที่ตรงด่านตม.ลาวตรงนี้นะคะ เราก็มารอติ่งน้องชายที่น่ารักนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นทั้งไกด์แล้วก็คนขับรถ ซึ่งการมาเที่ยวที่วังเวียงหรือว่าลาวเหนือทุกครั้งเนี่ย เราจะเรียกใช้บริการรถตู้ของติ่งตลอดเลยล่ะค่ะ และวันนี้สมาชิกมากันเยอะค่ะ จึงต้องใช้รถตู้2คัน ซึ่งอีกคันหนึ่งก็เป็นของเพื่อนติ่งชื่อมังค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวลาวแบบเป็นกลุ่มแก๊งนะคะ ก็แนะนำให้เช่ารถตู้ค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปหารถประจำทางนะคะ และเราก็สามารถที่จะไปไหนก็ได้ ซึ่งจริงๆค่าเช่าก็ไม่ได้แพงนะคะ ถ้าเทียบกันต่อคนเนื่องจากว่าเรามาเป็นกลุ่มค่ะ ก็ตกคนละไม่กี่บาทนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ติ่งและก็มังได้เลยนะคะสำหรับค่ารถตู้นะคะ ถ้า 4 วันนะคะ ของพวกเราไปสมาชิกทั้งหมด 12 คนน่ะ ก็ตกอยู่ที่คนละ 2,700 ค่ะ ตัวเลขกลมๆค่ะ ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าบริการเนี่ยรับรองว่ายอดเยี่ยมประทับใจเลยล่ะค่ะ
อันนั้น2 ล้านแล้วบ่
เนี่ยตอนนี้เราก็ไปแลกเงินมาแล้วนะคะสำหรับอัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้วันนี้นะคะอยู่ที่513กีบต่อ1บาท
อีกเท่าไหร่อีก 50,000 บ่
แต่คราวที่แล้วเรามาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก490กีบต่อ1บาทนะคะเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันตามช่วงเวลาค่ะ เป็นเรื่องปกติค่ะ หรือว่าวันนี้เราได้ถือเงินล้าน
เอา ได้แล้วบ่อันนี้เท่าไหร่
มาถึงเวียงจันทน์นะคะ เราก็ไม่พลาดที่จะมาพระธาตุหลวงเวียงจันทน์เพื่อที่จะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองค่ะ
ถ้าพูดถึงว่านะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ กับการมาที่พระธาตุหลวงนะคะ ก็ตอนนี้ค่าเข้ารู้สึกว่าก็จะ อยู่ที่ประมาณ 30,000 กีบต่อคนนะคะ แล้วก็ ยังดูบรรยากาศความสงบความ สวยงามก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆกันดีกว่า
และที่นี่นะคะ ก็ยังคงงดงามอยู่เสมอเลยค่ะ องค์พระธาตุหลวงสีทองอร่าม สมกับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวลาวจริงๆค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ประตูชัยนะคะ แต่ว่าด้านหลังเราตรงนี้ก็จะเป็น โชว์น้ำพุมาครั้งที่แล้วเราไม่เจอนะคะ ครั้งนี้ เราได้ชมโชว์น้ำพุสวยๆแล้วล่ะค่ะ
ประตูไซก็เป็นอีกหนึ่งจุดมุ่งหมายหลักของเรานะคะ เมื่อเรามาที่เวียงจันทน์ซึ่งวันนี้นะคะเราก็โชคดีค่ะ มีการโชว์น้ำพุนะคะ ซึ่งในแต่ละครั้งที่เราเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่เคยเจอน้ำพุเลยค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ และนี่นะคะ ขนาดเป็นเวลากลางวันนะคะ ถ้าเป็นเวลากลางคืนตอนที่เขาเปิดไฟแสงสีเนี่ย มันจะสวยงามขนาดไหน ลองนึกภาพตามเลยค่ะ และสำหรับมื้อเที่ยงวันนี้นะคะ อาหารที่เราจะพากันฝากท้องนะคะ ก็เป็นอาหารประจำเมืองลาว ซึ่งก็ไม่พ้นเฝอค่ะ
แวะกิน เฝอค่ะ มาที่เนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องอย่าให้พลาดเฝอนะคะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อน อันนี้สั่งเป็นจัมโบ้เนื้อ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ถ้วยใหญ่ เดี๋ยวมาดูหน้าตาก่อนว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง
ตัวใหญ่
นี่คือวิธีการกินเฟอเหรอ ไม่มาเลย
หมดนะ มันอลังการมากเลย มันใหญ่มาก มันจัมโบ้
และสำหรับร้านเฝอเมืองลาวร้านนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือก
เสียดายที่แบบ
3 ขนาดด้วยกันค่ะมีถ้วยเล็กถ้วยใหญ่
มันกินไม่หมดมันทิ้งนะ
และก็ถ้วยจัมโบ้ลุงอ้วนเนี่ยหัวหน้าทีมงานนะคะ ผู้ซึ่งเคยมาที่ลาวหลายครั้งแล้วนะคะ แนะนำให้สมาชิกทานจัมโบ้เลยค่ะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยถึงกับทานไม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าจัมโบ้สมชื่อจริงๆเลย
หลังจากที่อิ่มจากเฝอมาเมื่อตะกี้นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่เมืองเฟืองนะคะ ก็ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย ไปทางปกติอะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงอะแต่ตอนนี้เรา
20,000นะ
จะไปขึ้นทางด่วนเมืองลาวกันค่ะ น่าจะใช้เวลาไม่เกิน2 ชั่วโมงเดี๋ยวก็ถึง
ถือว่าเป็นการขึ้นทางด่วนครั้งแรกเลย
ก็ เป็นการขึ้นทางด่วนลาวครั้งแรกของเรานะคะ
ออกไปทางด่วนสุด
นี่คือขึ้นทางด่วน
จะบี้เหรอ กดปี้กดปี้
เอามันฝั่งนี้ดีกว่าทางด่วน
อ๋อเรากดเองเหรอ
กดเอง
ใช่ เออดีว่ะ
เราไม่ เองเลย เราไม่ต้องอย่างนี้ของเรา รับเราก็กดรับเองรับเอง
หลังจากที่อิ่มท้องแล้วนะคะ เราก็มุ่งหน้าสู่เมืองเฟืองกันเลยค่ะ และเส้นทางในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้เดินทางขึ้นทางด่วนเวียงจันทน์วังเวียง เพราะทุกครั้งนะคะ ถ้าเราจะเดินทางมาเวียงจันทน์ไปวังเวียงเนี่ย มันก็จะเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความขรุขระ และก็ใช้เวลาในการเดินทางครึ่งค่อนวันเลยล่ะค่ะ มันก็เป็นความตื่นตาตื่นใจอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่ได้เดินทางบนทางด่วนของสปป.ลาวค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เส้นทางที่กว้างใหญ่เหมือนถนนที่บ้านเรานะคะ แล้วก็ถ้าทางด่วนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 34,000 กีบ ซึ่งก็ประมาณสัก 70 บาทไทยเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็หลังจากที่ออกจากทางด่วนนะคะ ก็เดินทางต่อกันอีกนิดนึง ซึ่งเส้นทางก็ไม่ได้โหดอะไรค่ะ เป็นถนนลาดยางซึ่งดีทีเดียวเลยแหละ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ก็เหมือนเขาจะทำเป็นแลนด์มาร์กอะค่ะ ให้ดูเหมือนว่าในแต่ละชนเผ่าของเมืองลาวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ มันก็จะมีแบบเป็นบ้านลักษณะบ้านทรงเก่า แล้วก็ เขาเรียกว่าวิถีความเป็นอยู่แบบดั้งเดิมอะค่ะ เป็นยังไงนะคะแถวตรงเนี้ยก็คือโซนที่จะจำลองไว้ แล้วก็จะเสียค่าเข้าอยู่ที่คนละ 5,000 กีบนะคะ ไปดูบรรยากาศข้างในกัน
ข้างหลังข้างนี้จะเป็นภูเขา
ถ้าวิวด้านหลังของตรงนี้ก็จะเป็น เขานะคะ แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่อะไรนะคะ แต่ว่ามันก็จะได้แบบ เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง แต่ละมุมนะคะ อย่างที่เห็นฝั่งนี้ก็จะเป็น มันน่าจะเป็นของวิถีการเกษตรอะเนาะนี่จะมีทั้งการปลูก ข้าวโพดอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ริมน้ำริมบึงมันจะเป็นลักษณะไหนนะคะ แล้วก็จะมี ซุ้ม เหมือนที่ทำมาจากหญ้าคานะคะ แล้วก็จะมีรูปแบบของบ้าน หรือว่าที่พักแบบหลาย ๆ ที่นะคะ มาอยู่รวมกันแบบจำลองมานั่นแหละ
ดูลุงทำอะไรเร็ว
เราต้องแวะหาซื้ออาหารก่อนเข้าที่พักค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตลาดซึ่งมีทั้งของใช้และก็มีตลาดสด มีอาหารสดแล้วก็อาหารสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็จะบอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้าใครที่จะมาพักที่รีสอร์ทอ่างน้ำตงที่เมืองเฟืองนะคะ แนะนำให้ซื้ออาหารเข้ามาด้วยเลยค่ะ เพราะที่นี่เขาไม่อนุญาตให้เราประกอบอาหารนะคะ เราต้องทานอาหารสำเร็จรูปเท่านั้น แล้วก็ถึงจะมีร้านอาหารนะคะ เขาก็จะเปิดถึงแค่6 โมงเย็นเท่านั้นค่ะ
อยู่ที่ตลาดเมืองเฟืองนะคะ จริงแล้วเขาบอกว่าช่วงเย็นน่ะจะมีของเยอะกว่านี้แหละ แต่เรามาช่วงแบบเป็นบ่ายๆสักประมาณบ่าย 3 โมงแต่ก็ หาซื้ออะไรไปกินเพิ่มตอนเย็นนะคะ อันนี้ได้ปลาคิดว่าจะซื้อปลานี่แหละ เดี๋ยวไปอุ่นก่อน อันนี้เท่าไหร่
ลูก
25,000
จะกู
25,000 25,000 กีบ สองไม้ 25,000
ได้สาม
25,000 ก็ประมาณ50 บาท ไม้ละ50 บาท ใช่ไหมคิดเร็วๆนะ 25,000 ก็เท่ากับไม้ละ50 บาทอะ
ไปโรดเดี๋ยวได้
เอาทำไมนะ
7 7 2 14 14 บวก 12
เดี๋ยวไปคนละอย่างก็ได้มันจะได้ไม่รวมกัน
เป็นอะไรโดยการเบิดนะ อันนี้เป็นสินย่างครับเป็นเอ็นงัวครับเอ็นงัวคันเว้าไทยเฮากับเอ็นงัวครับไม้ละ 3,000 ไม้ละ 3,000 กีบครับผมตัวนี้ 3,000 กีบตกเป็นเงินไทยไม้ละ6 บาทครับผมถัวเฉลี่ยเลยตีว่าเงินค่าเงินบาทตัวนี้มันอยู่500นิดๆเขาตี500ครับเดี๋ยวไม้ละ6 บาทครับผมก็เป็นตากินอยู่ครับหลายอยู่
ให้มา
มาเฮ็ดให้แน่นี่ครับมันสุกแล้ว
ให้ผู้สาวเพิ่นห่อให้
เอ็น
ผู้สาวมาเฮ็ดให้แน่
เหนียวหนึบ แต่ว่า
ว้าย
หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา
เป็นเอ็นที่ปรุงรสมาแล้วนะคะก็อร่อยค่ะ
เอาไปห่ออันใหม่เอาไปห่ออันใหม่
ตองมันถึกตองมันถึก
เอาก็ซ้ำนั่นล่ะ
สับบานเฮาละ10 บาท 10 บาท
แซ่บอยู่เบิ่งสีแหละ
บ่มีออกพริกคือ
สีเป็นแล้วเนี่ย
ยาเป็นตัวเจ้าของ
บ่มีออกพริกพริกก็ว่าแถมพริกแน่
ไม่ใช่อ้วนนี่เสื้อถือบ่ค่อยได้เด้
พริกแดงก็มีแน่นะ เอารถรถ
เอาเออ
เอารถ
เอาเบิดเอาเบิดเหมาเหมา
ได้งานสองห่อเลยเอาซอยไว้แน่ แซ่บแซ่บอยู่ เอามาโลด
เอามาเลย
แหนม หมู
แซ่บอยู่
ชิมก่อน
โอ้ย
แถมบักพริกเด้อมีบักพริกแถมได้บ่
ลำบากเนาะ คนมีเงินล้าน
เผ็ดเผ็ด
ไม่ค่ามันเผานี่กินได้
เผ็ด
ผมมีบักพริกเอาบักเพชรก่อนเอาบักเพชร
เผ็ด
มันเผานี่กินได้ไหม
และด้วยภูมิประเทศของเมืองเฟืองนะคะ ที่จะมีภูเขาหินปูนคล้ายๆกับวังเวียงค่ะ มันก็จะมีภูเขาสูงตระหง่านตั้งสลับกับทุ่งนา คอยอวดโฉมให้เราชมความงามตลอดเส้นทางเลยนะคะ และในที่สุดเราก็มาถึงค่ะ อ่างน้ำตง เมืองเฟือง สปป.ลาวค่ะ แล้วจริงๆแล้วนะคะ การเข้ารีสอร์ทเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าเข้าด้วยนะคะ เอาจริงอะถ้าเราจะมาเข้าที่พักเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินค่าเข้านะคะ อันนี้ทำเรางงเลยค่ะ ขอทานข้าวเอาแรงก่อนแล้วกันค่ะ
หัวกันครับ
บัวล้านตัวเขามาซื้อใหม่
ปลา กับหมู
7,000 กีบ เจ็ดเอ้ย70,000
ส้มปลา น้องแดง
เออน้องแดงอ่ะ
เออน้องแดงลำน้องแดง
นึกถึงนมจีนอ่ะ
ไม่ได้อดโตได้จำแนวนะ
แซ่บแซ่บมากสมรัก
เจ้าของคือเจ้าหอมไม่กว่า
ได้มันหนาเขาเลย ซื้ออีกซื้อไปกินอยู่
แซ่บหลาย ปลาธรรมชาติแซ่บหลาย
ลงคลิป
แบบอาหารลาวๆอาหารลาวๆแซ่บหลาย แซ่บแซ่บ
ปลาเขาก็มีหมูเนี่ยเดียว
เรา
ขึ้นซื้อ
เราวันหมดเนี่ย ไปหอบปลาเลยนั่งกินเรือตรง
เพื่อนก็จริงที่อายมากอายอยากกินว่ะ ลาวมันขึ้นซื้อว่าเรื่องสิ้นอยู่แล้วแซ่บกว่าลาวไม่ไหวเรื่องงัวเขาเลี้ยงเขาดีบ่อายว่า
อาหารบ้านนาอาหารบ้านนา
ไอ้อยากกินเอาไว้
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
ไอเฮ็ดหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดก่อนเช็ดก่อนกินน้ำกินน้ำเช็ดปากก่อน
อ้าวอร่อยครับน้ำก่อนเลย
อร่อยแบบบ้านๆนะ
บ้านเลยบ้าน
แซ่บหลายค่ะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
นี่ค่ะแซ่บหลายค่ะเขาเอิญยังกับปลาลูค่ะ
N G N G N
เป็นเอ็นเนื้อย่างป่ะคะอ๋อ
G N G N
ใส่ซีนบ่ใส่ซีนบ่กันสัน แซ่บแซ่บค่ะ
อันนี้ ห้องเบอร์ 06 นะคะ ห้องที่เราจะพักกันในคืนนี้ สวยกว่าที่คิดไว้ รู้สึกว่าน่าตอนเช้าน่าจะบรรยากาศดี ยังไงเดี๋ยวไปดูห้องน้ำก่อนนะคะ ห้องน้ำก็จะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมค่ะ แล้วก็ถังน้ำพร้อม ดูดีเลยทีเดียว เดี๋ยว ไปดูด้านนอกกันดีกว่า อากาศดีค่ะ แล้วก็ ดีมากๆเลยด้วย ตอนนี้ 4:30นะคะ เรายังรู้สึกได้ถึงความเย็นสบายที่เริ่มเข้ามาละ และคิดว่าถ้าเป็นช่วงเย็นน่ะ น่าจะแบบ ฟีลดีกว่านี้อะค่ะ แต่ตอนนี้ก็โอเคละ
เมืองเฟืองห่างจากเวียงจันทน์ 140 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ห่างจากวังเวียงอยู่ที่ 90 กิโลเมตรค่ะ ในส่วนของธรรมชาติที่โดดเด่นนะคะ ก็จะเป็นเทือกเขารายล้อมค่ะ ก็จะมีภูเขาน้อยใหญ่กระจัดกระจาย ควบคู่ไปกับพื้นที่เกษตรกรรมที่เป็นทัศนียภาพที่ตื่นตาตื่นใจเลยล่ะค่ะ บอกเลยนะคะว่าที่พักที่เนี่ยสวยตรงปกค่ะ บรรยากาศดีมากๆ โดยเฉพาะบรรยากาศตอนเย็น อากาศหนาวเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็อุณหภูมิตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณสัก 17 องศาได้ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเย็นแล้วนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศด้านล่างของ อ่างเก็บน้ำตงเมืองเฟืองนะคะ ก็ ช่วงเป็นพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ เราก็จะเห็นเป็นแสงแบบ สีทองนะ จะอยู่ริมๆรอบๆขอบนะคะ ถามว่าสวยตรงปกไหม สวยตรงปกค่ะ แล้วก็คิดว่าตอนเช้าน่าจะประทับใจมากกว่านี้ กำลังจะขึ้นไปดูวิวมุมสูงของอ่างน้ำตงนะคะ จะไปรอดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ตั้งใจจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่ว่าเอาจริงมุมนี้ก็ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่ว่า อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นแพ ของอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ที่เขาเอาไว้นั่งพักผ่อน เอาไว้นั่งชมบรรยากาศของ อ่างน้ำตงนะคะ มันก็จะเป็นเวิ้งที่ สวยไปอีกแบบนึง
ใครที่เคยไปเที่ยวลาวนะคะ สิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวรู้สึกแล้วก็รับรู้ได้ ก็คือความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ซึ่งเมืองเฟืองนะคะ ก็มีบรรยากาศที่ไม่ต่างไปจากที่ว่ามาเลยนะคะ โดดเด่นไปด้วยภูเขาหินปูนสูงกลางท้องนา ตลอดจนวิถีชาวบ้าน ซึ่งเป็นทัศนียภาพที่หลายคนนะคะ เมื่อเจอภาพเนี้ยผ่านเข้าไปในโซเชียลมีเดีย จะเป็นตัวกระตุ้นต่อมเดินทางให้อยากไปเห็นเมืองเฟืองด้วยตาตัวเองสักครั้งค่ะ